สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาเบิง ตัด แตงเมล่อนครับ มากัน3คนครับ ตอนเช้า ตัด กองไว้ยังสิละครับ แล้วคอย ใส่ รถมาคนเอาครับ นะครับ
บ่ตัด บางทีนะบ่ตัดออก เอาที่ลงไปหอดบ้าน ไป ของที่มันบ่หลายปานนั้น
น้องบอกกิน จัดกองไว้ครับ อันนี้เลือกไว้แล้วครับ ว่าหน่วยหวานครับ หวาน
ลักษณะของลูกที่ดี
ลักษณะก็
ตาต้องถี่ด้วยนะ
ตาที่ครับ
กำลังสั่ง
ผู้เชี่ยวชาญ ในด้าน เลือกเมล่อนครับ เราเลือกไว้ครับ ระดับ พรีเมียมครับขึ้นห้าง รสชาติหวานครับแกจากบุรูวาซี แซ่บว่าแซ่บครับ ต้อง ทดลองเบิ่งครับ นะครับมาทดลอง หน่วยพรีเมียมครับ โดย ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเมล่อนครับ
เรียกว่าปาดออกเลี้ยงทุกไหม
ผู้รับรองความหวานครับ
ครับ
นี่แหละครับรถมาขนเอา เมล่อนครับ ใส่รถไถใส่บล็อก นี่แหละครับ ขนเมล่อน เปิดรถครับ
ครับเพื่อ ขั้นตอนในการลำเลียงครับ ขั้นตอนในการลำเลียงเมล่อนครับ ไปเข้ามาก เรียบเลย ยางเหนียวเรียบ ต้องขึ้นน้ำต้อง เรียนรถ น้ำต้องรถ พอดีท่านแล้วว่าท่าน ย่อไปแต่ว่าทั้งคุณเดียวปุ๊บผมไปครับ ทั้งคุณเดียวก็ทั้งคุณขึ้นปุ๊บเนี่ยนะมันจะ อัดกันพอดี ละ
มันอย่างนี้ละแต่เขาที่เห็นก็ ขาเขาแล้วพอดีแล้ว
เนี่ย เอาคือว่าบ่ใส่เต็มเขาจะได้
ว่าจะเต็มวันก็เต็มเนี่ยวันก็ทำนี่
โอ้ เหตุผลคือบ่ให้ใส่หลายอย่างน้อยมันทับกันติ
ใส่ทำนี่
รถสังกะลาแล้วใส่กัน
ที่ผมถอยเป็นย้อนหยังเนี่ย ย้อนไปขับรถแก่เขา
เต็มบอกแล้วครับ
เอาเราขับรถไถบ่ได้มันเป็นไต แค่เจ้าของมาอยู่ครับ
นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็ เข้าไปในบ้านครับ ไปแพ็คเมล่อนต่อครับ ไปครับ พบกันอยู่บ้านครับ นี่แหละครับเข้าบ้านมาก็มาแพ็ค เมล่อนต่อจังซี่แหละครับ เอาละครับ แพ็คเสร็จกะเข้าบ้านครับผม พ้อกันคลิปต่อไปครับว่าสิไปเฮ็ดหยัง สวัสดีครับ